Macbook Pro A หนึ่งห้าศูนย์สอง ปี สองพันสิบห้า แบตเตอรี่บวมเราช่วยคุณได้โอเคนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็แบตเตอรี่บวมจนดันตัว TrackPad เลย นี่นะครับ โอเค อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวแกะดูด้านในกันโอ้ ก็ถือว่าบวมทุกเซลล์เลยนะครับผม นี่นะครับโอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีคราบกาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บคราบกาวให้หมดนะครับผมเพื่อที่เวลาวางตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่จะได้ติดสนิทนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ผมใช้เวลาไม่นานนะครับ ลูกค้าสามารถรอรับได้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ไม่เกินโอเคนะครับ ก็หลังจากที่เก็บตัวกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวซิลิโคนระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวซิลิโคนเก่านะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะแห้งหมดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ซิลิโคนที่ทางร้านใช้นะครับ ผมจะเป็นตัว เอ็น เอ็กซ์ โอ นะครับ ก็คุณภาพค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนี่นะครับ แห้งสนิทเลยโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็อันนี้ใส่แบตเตอรี่ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เดี๋ยวลองเปิด test กันเลย ตอนนี้ตัว trackpad ที่กดไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้สามารถกดกลับมากดได้ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวลองถอดสายดูนะครับ โอเค ถอดสายก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ไปเรียบร้อยนะครับผม cycle จะเป็นศูนย์ครั้งนะครับผมพอเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหานะครับผมแบตเตอรี่บวมหรือ trackpad กดไม่ได้สามารถเคาะมาสอบถามกับทางเราได้นะครับผม จะมีหลายช่องทางด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ Official นะครับผมก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมร้านของเราจะมีสองสาขาด้วยกันนะครับสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่สาขารามคำแหงนะครับแล้วก็สาขาที่สองนะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้าเซียรังสิตนะครับไกลๆที่ใดก็สามารถเข้าแวะใช้บริการกันได้ครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ